บีบหัวใจนาทีหลานชายน้าค่อมชะเง้อหน้าเรียกหาปู่หน้าห้อง วงการบันเทิงไทยสูญเสียนักแสดงตลกอาวุโส อย่างน้าค่อมชวนชื่น หลังจากติดเชื้อโควิด สิบเก้า จนกระทั่งอาการของน้าค่อมเริ่มทรุดลง จนต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู และทรุดลงเรื่อยๆ สุดท้ายยื้อไม่ไหว เสียชีวิตลงในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา น้องณคูณ หลานชายน้าค่อมวัยหนึ่งขวบ ได้ยืนเรียกหาปู่ที่หน้าห้อง ตามคลิประบุว่า ณคูณมายืนรอปู่ที่หน้าห้องนะครับ ปู่ครับ ปู่ได้ยินณคูณไหมครับ ณคูณมายืนรอหน้าห้องเรียก ปู่ปู่มาหาณคูณยังครับ ปู่ปู่ ปู่ปู่ แฮชแท็กปู่ครับ ณคูณเรียกชื่อปู่ได้แล้วนะครับ ปู่ได้ยินใช่ไหมครับ ปู่ปู่ ปู่ปู่ แฮชแท็กณคูณรักปู่นะครับ แฮชแท็กณคูณจะรีบหายไปหาปู่นะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่บีบหัวใจคนดูหลายๆคนเป็นอย่างมาก